บริการให้กับพี่น้อง ประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ โดยจากการ
เป็นกิจกรรมนะครับที่ทาง ตำรวจ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับพลตำรวจ
ขอบคุณมากเลยนะครับเจ้าหน้าที่ของเราดูแลอยู่นะครับ
นะครับแต่ก็ทำให้เห็นนะครับ ว่าในอีกมุมหนึ่งนะครับก็คนที่มีน้ำใจ ก็จะเห็นภาพอย่างนี้นะครับเป็นภาพที่ดูแล้วชื่นใจครับภาพที่ประทับใจ มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะมา แจกตรงแถว ผักผู้ค้า มากี่วันแล้วมาแล้วกี่วันแล้วเรา
หลายวันแล้ว
เป็นไงเราเรามามาทุกวันเลยรู้เวลาเดินมาที่นี่ เป็นไงบ้างกับข้าวได้เอาไป
อร่อย
อร่อยนะโอเค เนี่ยครับ
เราแจกตั้งแต่วันไหนนะ ได้ยินเลย
นะครับท่านรองผู้บัญชาการ
ยังไงดีจ๊ะ
กล่องนะไปที่ไหน
นี่ก็
ค่ะพี่คะเออเรามีการดำเนินการในการแจกอาหารเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่อะคะ
ครับก็ ในช่วงที่เราแจกอาหารให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็จะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมานะครับ ที่เข้าสู่ สถานการณ์ที่โควิดสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ก็เราได้ดำเนินการแจกตั้งแต่วันที่ แปด เป็นต้นมาทุกวันนะครับ โดยช่วงเวลาก็อยู่ที่ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
แล้วปกติแล้วเนี่ยคือจะเป็นของเออพี่จะร่วมกับทาง เก้าศูนย์สี่ ด้วยไหมคะหรือว่ายังไง
ก็โดยโดยปกติเนี่ยทางท่านพลตำรวจตรีต่อศักดิ์ สุขวิมลท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ท่านก็เป็นวิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ดำเนินการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว ตอนนี้ในเขตสน.พระราชวังนะครับ มันเป็นพื้นที่ตลาดส่วนใหญ่ก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำครับ ท่านก็เราก็มีโครงการที่จะออกมาช่วยเหลือประชาชน ตอนนี้ท่านพอท่านทราบเนี่ย ท่านก็เลยเอาเอาของเอาข้าวเอาน้ำเนี่ยครับมามาช่วยเหลือช่วงแรกๆเนี่ยที่ก็พอหลังจากที่เรามาทำเนี่ยนะครับ ก็ มีพี่น้องประชาชนมีทางพ่อค้าประชาชนเห็นก็เอาของต่างๆนะครับ มารวมก็คือสน.พระราชวังก็จะเป็นเหมือนเป็นออกแรงนะครับ ในเรื่องของสถานที่ในเรื่องกำลังคนที่จะเอาของเป็นศูนย์รวมของของของสิ่งของครับมา ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ไม่มีอาหารการกินในช่วงเคอร์ฟิวนะครับที่ว่าตลาดเนี้ยจริงๆเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ปัจจุบันเนี่ยปิดสี่ทุ่มเพราะฉะนั้นเขาเคยรายได้สามร้อยครับรายได้เขาจะหายไปครึ่งหนึ่งแต่รายจ่ายเขายังเท่าเดิมเหมือนเดิม ครอบครัวเขายังคนเท่าเดิมก็จะไม่พออาหารไม่พอกิน ก็อันนี้ก็เป็นตัวเสริมที่จะช่วยเหลือเขาครับครับผม
จำจำนวนประชาชนที่มารับนี่ถ้าเทียบกับวันแรกๆนี่เพิ่มขึ้นทุกวันเลยไหมครับ
เพิ่มขึ้นครับ แต่คือวันแรกจะแตกต่างกันนิดนึงครับ เพราะว่าทางทีมสน.พระราชวังเนี่ยให้มีการประชาสัมพันธ์ช่วงแรกเนี่ยที่เรามาเนี่ยพี่น้องประชาชนแถวนี้อาจจะยังไม่ทราบวัตถุประสงค์ ก็มีทั้งคนที่ช่วยเหลือตัวเองได้มารับ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พอเราประชาสัมพันธ์ไปครับ คือเราเนี่ยอยากให้คนที่เขาไม่มีจริงๆนะครับ ก็พอนั่นไปเนี่ยภาพก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ